สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้ะเด้อนี่สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมาซื้อกุ้งจ้า กุ้งถูกมากเลยจ้ะ นี่จ้ะราคา กิโลหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เหมาเลยจ้ะ <laughs> กุ้งตัวใหญ่จ้ะมาพี่น้อง อร่อยมาก สามสี่ ห้า หก เอชิโร่ หอ เนาะ หกจ้ะ ปลาก็มีนะจ๊ะ ใครอยากได้ สาวโคราชเอากุ้งหกกล่องจ้ะพ่อพี่น้อง นี่จ้า จ้า อืม นี่ <coughs> นี่นี่จ้า สะระแหน่ สะระแหน่งามมากเลยจ้ะพ่อพี่น้อง แรดิสจ้า ว้าว วันนี้มีแรดิส ผักเต็มเลยจ้า เดี๋ยวจะเอาถั่วไปตำเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้อง โอเค เราก็ได้ สองกรัม <laughs> หอม หอมเท่าไหร่ สิบห้าโคนเลยเหรอ เอาหอมหนึ่งหอม สี่ เดี๋ยวเราเอาถั่วจ้ะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาถั่วไปตำเนาะ ถั่วก็มีจ้า จะมีถั่วนี่ แล้วก็ ถั่วนี้นะคะ นี่ค่ะกระเจี๊ยบพ่อพี่น้อง กระเจี๊ยบก็มี เดี๋ยวเราจะมาเอา จ๋า มาด้วยเหรอครับ สวัสดีครับติ
Hey, say hey to camera.
สวัสดีครับ วิลเลียม วิลเลียม
We got to be.
ไหนแว่นตาแว่นตา จะเอาถั่วนี่นะจ๊ะเนาะเอาถั่วนี่ไปตำจ้ะพ่อพี่น้อง นี่จ้า เราก็ได้ถั่วแล้วเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมาเอา อันนี้ด้วยจ้ะ กระเจี๊ยบจ้ะพ่อพี่น้อง โอ้ยงามหลาย ดูสิ อ๋อ จากรัฐก็เอาแค่นี้จ้ะ ไม่เยอะมากเนาะ ก็ ค่ะ เราก็จะมาเอาแตงกวานะคะ วิลเลียมชอบกินแตงกวาค่ะพ่อพี่น้อง ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยด้วยจะเด้อพ่อพี่น้อง รีบซื้อรีบกลับบ้านจ้ะ กลัวจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะจ๊ะ อืม ผักเยอะแยะเลยจ้าพ่อพี่น้อง ใครอยากได้ผักอะไรเนาะ อืม โอเค หนึ่งกรัม อ่า จะไป <laughs> นี่นะคะ ขาดไม่ได้นะคะ คือมะนาวนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มะนาวโลถูกมากเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้สาวโคราชก็จะมารีวิวของที่สาวโคราชไปซื้อมาเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ <laughs> ไปได้ของแขกมาไปร้านแขกเนาะจ้ะเนาะ มาดูกันจ้ะว่าสาวโคราชได้อะไรเบิ่งเนาะ ได้ถั่วมาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถั่วจ้ะ เอามาตำอร่อยอร่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องถั่วนี่ นี่ ได้ถั่วมาเนาะจ้ะเนาะ ถั่วมาตำ ถั่วนี่หวานมากเลยจ้ะพ่อพี่น้อง แล้วก็มี สาระแหน่แขกจ้ะพ่อพี่น้อง ได้สองกำจ้ะ สาระแหน่ของแขกเนาะจ้ะเนาะ ได้สองกำ ได้สาระแหน่มา แล้วก็ได้สลัดมาหนึ่งกำจ้ะ ต้นหอม <laughs> ได้ต้นหอมมาหนึ่งกำแต่กำละสิบห้าโคน แล้วก็นี่เลย นี่จ้ะกระเจี๊ยบบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะเนาะพ่อพี่น้อง ได้มานี่จะประมาณเกือบครึ่งโลได้เนาะ นี่จ้ะ โลละเจ็ดสิบห้าโคนก็แพงอยู่เนาะ ก็ได้มาจ้ะ แล้วก็นี่ แตงกวาน้อย ได้แตงกวาน้อยมาจ้ะ <laughs> วิลเลียมชอบกินแตงกวาจ้ะ ได้แตงกวาหน่อยมาเนาะ ได้แตงกวาน้อยมา ได้มะนาวมาจ้ะ โลละสิบห้าโคน นี่ น้ำดีดีมะนาวจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวมะนาวมา มะนาว แล้วก็ ได้ ปลากระป๋องจ้ะพ่อพี่น้อง ได้ปลากระป๋อง ปลากระป๋องไว้ทำน้ำยาขนมจีนจ้ะ ก็ดีนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ได้ ได้กุ้งมาจ้ะ นี่จ้าสาวโคราชได้กุ้งมา ได้กุ้งมา กุ้งตัวใหญ่มากเลยจ้ะพ่อพี่น้องหนึ่งโลจ้ะ โลหนึ่ง สาวโคราชได้มาหกกล่องจ้ะได้มาหกกล่องเนาะตัวใหญ่มากจ้ะอิ่มแป้เลยละจ้ะกินแล้วก็คือแบบ อร่อยอ่ะจ้ะ <laughs> ดูเถอะ ดูกุ้งถั่วพ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่จนจ้ะ สาวโคราชได้มาหกแพ็คจ้ะอู้ดูถั่วคุ้มราคาเลยจ้ะกินจนแบบ อิ่มเลย นี่จ้ะ ใส่ด้วยกันจ้ะกิโลหนึ่งเลยจ้ะ กล่องละกิโลจ้ะพ่อพี่น้องกล่องละกิโลนี่จ้ะสาวโคราชซื้อมา อร่อยจ้ะ เนื้อหวานจุ้ยๆเลยพ่อพี่น้อง ติดใจก็เลยไปเอาอีกจ้ะพ่อพี่น้องเพราะว่าตัวใหญ่จ้ะ โลละ สามสี่ร้อยบาทเองจ้ะเป็นบ้านเองเนาะตอนนี้สามสี่ร้อยบาทโลหนึ่งเนาะ ได้ หูกุ้งตัวใหญ่แบบสะใจเลยพ่อพี่น้อง บอกเลยว่าได้กุ้งมาหกแพ็คจ้ะแล้วก็ นี่เลยจ้ะพวก มะนาวพวกอะไรเงี้ยนะจ๊ะเนาะอืมขอเชียร์กิ้งกุ้งหน่อย <laughs> จ้ะกุ้ง ตัวใหญ่อร่อยมากจ้ะพ่อพี่น้อง สาวโคราชชอบจ้ะ <laughs> จ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโคราชก็ ไม่มีอะไรมากมายเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องไปชอบแล้วก็มารีวิว อ่าอาหารเนาะที่สาวโคราชไปได้มา วันนี้จ้ะก็ มีแค่นี้แหละจ้ะ นะจ๊ะเนาะโอเคค่ะสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆให้สาวโคราชด้วยจ้ะเด้อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านด้วยจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ